วิชาของพระพุทธเจ้า คลิปนี้เราจะมาดูศิลปศาสตร์ สิบแปด ประการ สมัยเมื่อพระพุทธเจ้าได้เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงได้รับการศึกษาเป็นอย่างดี จากอาจารย์ที่มีชื่อเสียง คืออาจารย์วิศวามิตร วิชาที่ทรงศึกษาคือศิลปศาสตร์ สิบแปด ประการ อันเป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้เป็นกษัตริย์จะต้องมี และก็ต้องศึกษาศิลปศาสตร์ สิบแปด ประการนี้ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง สมัยที่พระพุทธองค์ทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาและก็มีความแตกฉาน สิบแปด แขนงด้วยกัน และเรามาดูกันว่า สิบแปด แขนงนี้เราฝึกฝนวิชาเหล่านี้บ้างหรือไม่ เพื่อจะไม่ให้ตัวเราเองคิดว่าเราศึกษาอะไรนอกจากตำราหรือแนวงานสอนของพระพุทธเจ้า วันนี้เรามาดูศิลปศาสตร์ สิบแปด ประการกันดีกว่า เพื่อจะให้เราเข้าใจความหมายของศิลปะการใช้ชีวิตและจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้น หนึ่ง ยุทธศาสตร์ วิชานักรบ สอง รัฐศาสตร์ วิชาการปกครอง สาม นิติศาสตร์ วิชากฎหมายและจารีตประเพณีต่างๆ สี่ พาณิชยศาสตร์ วิชาการค้า ห้า อักษรศาสตร์ วิชาวรรณคดี หก วิชานิรุกติศาสตร์ วิชาภาษาทั้งของตนเองและของชนชาติที่เกี่ยวข้องกัน เจ็ด คณิตศาสตร์ วิชาคำนวณ แปด โชติยศาสตร์ วิชาดูดวงดาว เก้า ภูมิศาสตร์ วิชาดูพื้นที่และรู้จักแผนที่ของประเทศต่างๆ สิบ วิชาโหราศาสตร์ วิชาโหรรู้จักพยากรณ์เหตุการณ์ต่างๆ สิบเอ็ด เวชศาสตร์ วิชาแพทย์ สิบสอง เหตุศาสตร์ วิชาว่าด้วยเหตุผลหรือตรรกวิทยา สิบสาม สัตวศาสตร์ วิชาดูลักษณะสัตว์และรู้เสียงสัตว์ว่าดีหรือร้าย สิบสี่ โยคะศาสตร์ วิชาช่างกล สิบห้า ศาสนศาสตร์ วิชาศาสนารู้ความเป็นมาและหลักศาสนาทุกศาสนา สิบหก มายาศาสตร์ วิชาอุบายหรือตำรับพิชัยสงคราม สิบเจ็ด คันธพศาสตร์ วิชาร้องรำหรือนาฏยศาสตร์ และวิชาดนตรีหรือดุริยางคศาสตร์ และ สิบแปด วิชาฉันทศาสตร์ วิชาการประพันธ์ พระพุทธเจ้าทรงศึกษาศิลปศาสตร์ สิบแปด ประการนี้สำเร็จภายในระยะเวลาเพียง เจ็ด วัน และมีความรู้แตกฉาน เชี่ยวชาญยากที่จะหาใครเสมอเหมือนได้ จึงกล่าวได้ว่า พระองค์ทรงมีความรู้ในทางโลกเพียบพร้อมเป็นอย่างดีอยู่เสมอ เมื่อได้เสด็จออกบรรพชา พระองค์ทรงได้ศึกษาเพิ่มเติมจากอาราธดาบสและอุทกดาบส ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาและทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตใจ จนได้ตรัสรู้ พระองค์จึงทรงพร้อมที่จะสอนบุคคลทุกชั้น ตั้งแต่คนธรรมดาจนถึงนักปราชญ์ที่มีชื่อเสียง ทุกโอกาสและสถานที่ ปัจจุบันนี้จะสังเกตได้ว่าเมื่อมีอริยปราชญ์ครูบาอาจารย์ใดๆให้ความรู้เกี่ยวกับหลักศาสตร์อื่นๆที่นอกเหนือจากพระพุทธศาสนาเรามักคิดไปเองและมองว่าวิชานี้มีในพุทธวจนะหรือไม่วิชานี้อยู่ในหลักคำสอนหรือไม่หากเราแกะเรื่องราวของพระพุทธองค์เราจะสังเกตว่า สิบแปด ศิลปศาสตร์ที่พระพุทธองค์ทรงใช้ในสมัยเป็นพระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ณขณะนั้นกระทั่งถึงปัจจุบัน เมื่อเราได้ศึกษาพุทธประวัติของพระพุทธองค์เราจะเห็นว่ามีสาขาวิชามากมายซึ่งสมัยนั้นก็เปรียบได้ว่าพระองค์น่าจะเป็นด็อกเตอร์ถึง สิบแปด ใบด้วยกันมีความชำนาญในกลยุทธ์และกลวิธีทุกๆสิ่งทุกๆอย่างซึ่งเราสามารถนำมาปรับใช้ได้ในการดำรงอยู่ของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ในระหว่างการสะสมบารมีของพวกเราทุกคนชอบวิชาไหนศึกษาให้ชัดเจนค่ะ จะเห็นได้ว่าสมัยก่อนจะเน้นความสำคัญของการเรียนที่หลากหลายกว้างแต่หลังจากมีการพัฒนาขึ้นคนเรากลับเรียนแคบลงแคบลงเป็นเฉพาะด้านมากขึ้นเรื่อยๆมีผลให้เวลาทำงานจะแก้ปัญหาเล็กๆได้ดีแก้ปัญหาใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับหลายส่วนหรือซับซ้อนมากไม่ค่อยได้เพราะขาดความสามารถในการเชื่อมโยงหรือบูรณาการเข้ามากันจึงต้องอาศัยผู้บริหารที่มีความสามารถมาจัดการให้เกิดขึ้น ศิลปะและอาร์ตมีความหมายอย่างเดียวกันมาแต่ยุคแรกๆคือวิชาความรู้หรือศาสตร์หลายๆอย่างเป็นองค์รวมอย่างที่เรียกกันทุกวันนี้ว่าสหวิทยาการแต่สมัยโบราณมีคำเรียกต่างหากว่าศิลปศาสตร์มี สิบแปด อย่าง การเรียนรู้วิชาการทางบริหารนั้นเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ต้องเรียนกว้างแล้วนำเอามาเชื่อมโยงประยุกต์ให้ใช้ได้แต่หลักสูตรส่วนใหญ่มักเน้นศาสตร์มากกว่าเพราะสอนง่ายกว่าศิลป์ศาสตร์พูดให้ฟังบอกให้รู้แต่ศิลปะเกิดจากการปฏิบัติและทดลองจึงจะเกิดการบูรณาการและนำมาใช้ได้ ศาสตร์หมายถึงวิทยาการหรือความรู้ในสาขาวิชาต่างๆเช่นศิลปศาสตร์หมายถึงการศึกษาที่มุ่งจะให้ความรู้ทั่วไปและทักษะเชิงปัญญามิใช่วิชาชีพเฉพาะด้าน การศึกษาในกลุ่มไตรศาสตร์ประกอบด้วยสามสาขาวิชาได้แก่ไวยากรณ์ศิลปะการใช้เหตุผลและศิลปะการใช้ภาษาเพื่อแนะนำชักชวนส่วนการศึกษากลุ่มจตุรศิลปศาสตร์ประกอบด้วยสี่สาขาวิชาได้แก่ เลขศาสตร์ดนตรีภูมิศาสตร์และดาราศาสตร์ รวมเป็นเจ็ดสาขาวิชาและศิลปศาสตร์นั้นเป็นศาสตร์ในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยในยุคกลาง ถ้าพิจารณาแล้วจะพบว่าศาสตร์ทั้ง สิบแปด ประการนั้นยังคงมีอยู่และพัฒนาเป็นสาขาวิชาที่มีการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรในสถาบันชั้นสูงทั้งสิ้น